Take picture
อ๋อ
Oh, okay. Like
โอ้ what is อะไรภาษาอังกฤษแบบว่า งามๆนี่ว่าจะได้
สวยๆเหรอคะ
เออ
Beautiful
beautiful โอ้แม่จำภาษาอังกฤษไม่ได้
Oh,
ไม่น่ามาไปสอบทีไรถึงตกทุกที beautiful โอโต้เปลี่ยนแว่นตาอีก
me? Beautiful.
beautiful
Very beautiful.
อ๋อ
สวยมาก
สวยมาก ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไร speech เอ่อ ภาษาอังกฤษแปลว่าอะไรเนี่ยฮะ
เอ่ออะไรคะอาจารย์อันไหนคะ
ยันยันน่ะ
เอ่อ
เนี่ยเจ้าเอาดีๆนะ
I think like a kind of tattoo
A tattoo.
เออ แปลว่าอะไรอ่ะ บุตดา
A t-
tattoo Buddha
t- tattoo. Yeah, I don't know.
เออ
I think
เจ้าถือศาสนาเอง
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้ครับ ศาสนาคริสต์ศาสนาคริสต์หรือศาสนาอะไร
อ๋อเขาศาสนาคริสต์แต่ว่าตอนเนี้ยเราพาเขาใส่บาตรทุกวันเลย
อ๋อทำบุญ
แล้วก็เคยบวชเคยบวชด้วยค่ะ
ทำบุญทุกวันครับ
อืม
เคยบวชด้วย
เคยบวชด้วยบวชอยู่ขอขอให้เมียรักเมียหลง
วันทาน
เซซาธุ
สาธุ
<laughs> ขอให้เมียรักเมียหลงหาเงินให้เมียปังๆเด้อ
yes
สาธุ โอเคเอ็กซ์
Okay, yes.
yes no thank you จบเรื่อง อันนี้ก็ อันนี้เคยมายัง
มาครั้งครั้งอันนี้ครั้งที่สอง
อันนี้ครั้งที่สองแล้ว
ค่ะ
มาครั้งแรกเป็นไงบ้างอะ
ถูกหวย
ถูกหวย
ใช่
โอ้โห ถูกเท่าไหร่อ่ะ
ถูกสามแสนค่ะ
ถูกสามแสนขอที่ไหนอ่ะ
ขอที่นี่ค่ะ
ขอที่นี่
ใช่
โอ้ตู้การพนันเป็นสิ่งที่ไม่ดี เลิกได้เลิกเบาได้เบาว่ากับว่าเถิมาหาพระอาจารย์สามครั้งนี้โชคดีกี่ครั้งแล้ว
สองจ้า
สองครั้ง
ครั้งแรกก็โชคดีแล้ว
มาครั้งแรกก็โชคดีครั้งแรกได้เท่าไหร่
ครับ หลักพัน
หลักพันจ้ะ
พันหนึ่ง
เจ็ดพันจ้า
เจ็ดพันแล้วครั้งที่สอง
แสนจ้า
แสนแสนโอ้ขอยังไงอ่ะ
ขอบอกว่าปู่ถ้าได้สามตัวตรงๆ ลูกจะกลับมาหาอีกรอบนึง
อ๋อ หากว่าได้สามตัวตรงๆ จะกลับมาอีกรอบ ก็เลยได้เหรอ เข้าฝันหรือยังไง
จ้า จุดธูปจ้า
จุดธูปเออเสร็จเอาอันนี้
จ้า
แต่ก่อนมาขอ
ขอกิจการร้านเสริมสวยสี่สาขาให้ได้เดือนละสามแสนได้แล้วค่ะแต่รอบนี้จะมาขอสี่สาขาแปดแสนบาทค่ะ
เออได้แล้ว เดือน อ๋อทีนี้ก็เลยมาขอเดือนละแปดแสนโอ้โห
แปดแสนบาทค่ะ
มาขอนี่มาขออะไรอ่ะ
ขอขายที่
ขายที่ค่ะ
ขายที่ขายทางด้วย
ค่ะ
ส่วนคนไม่มีที่ให้ขายก็พอหาเงินซื้อที่เอาอ่า
ขอพรน้ำพระอาจารย์
อันนี้อันนี้โชคดีเท่าไหร่อ่ะ
ได้หมื่นกว่าบาทจ้า
โอ้ได้หลายแท้มาขอพรยังแด
มาขอพรนั่นผู้ข่าวบ่มีเงินทำบุญน้ำพระอาจารย์ได้ขอ
เออก็เลยอยากได้เงินทำบุญ ก็เลยมาขอพร
น้ำพระอาจารย์จ้า
สำเร็จ
สำเร็จจ้า
สาธุปะโทคนมาขอพรเยอะมากเลยนะ อันนี้มาเจิมอะไรนะ
โคกับศาสตร์ค่ะ
โอ้โตมาเจิมครบกับสาก
ค่ะมาจากบึงการนะคะ
อ๋อแสดงว่าเหนื่อยตำส้มตำตัวนี้
ค่ะขายส้มตำอยู่ที่ตลาด
โอ้โธ มาเจิมครกก็มาเจิมสาก อืมอืมเอาเอาเอาอันบ่เคยได้เจิมก็เจิมมานี่ เจิมนี่เอาไปตำหรือเอาไปบูชาเนี่ย
เอาติดตามขายนะคะให้ขายดีๆค่ะจ้า
เอาไปตามขายเนาะอ่าสาธุเอาเป็นยังไงมาบนเรื่องอะไรไว้อะเอาไม้เข้าใกล้ๆหน่อย
บนเรื่องซื้อที่ที่พิษณุโลกครับบ้านพร้อมที่ดิน
เออ
ที่ตัวเมืองพิษณุโลกครับ
เออก็เลยสำเร็จ
สำเร็จครับผม
ธุรกิจก็ปังอีก
ธุรกิจก็ปังครับ
หลังจากพาโยมที่มาจากกรุงเทพคือชื่ออะไรนะ
โยมเป็ดเชิญยิ้มครับ
โยมเป็ดเชิญยิ้ม
ครับอาจารย์
พาชมวัด พาไป
จากหน้ากลางหนองบัวลำภูครับ
เคยมาแล้วบ่
มาแล้วครับ
เนี่ย
มาแก้บนครับ
มาแก้บน
ครับ
บนนี่ยังล่ะ
สอบไปนอกครับ
สอบไปนอกสอบได้เรียบร้อย
สอบได้แล้วครับ
แล้วจะบินไม่ได้เนี่ยมาบนเรื่องไปประเทศแคนาดา
มาเมื่อวันที่เท่าไหร่นะ
เออบนบนได้กี่วันนะ บนได้กี่วันที่สำเร็จ ห้าวันสำเร็จปะทูดีใจด้วยเด้ออ่ะยายยายมาแต่ทางไหนล่ะยาย
มาแต่บ้านมาน
ดีมามาให้ยังไงนี่
อยากมาเห็นพระอาจารย์ อยากมาสร้างอันนี้ซอยมีหน่อยก็สร้างหน่อย
อ๋อจะมาสั่งสถานที่ปฏิบัติธรรมช่วยพระอาจารย์ โอ้ตอนนี้พระอาจารย์กำลังเฮ็ดสั่งที่ปฏิบัติธรรมเนาะตอนนี้ก็โยมโยมเขากำลังขึ้นโครงเนี่ย.